อัปเดตต้นทุเรียนอีกนี่ของที่น้านะครับละลาย พุดซอยเพนกวิน
วันนั้นมาได้เก็บไว้ป่ะอาจารย์เก็บภาพนั้นไว้ป่ะเนี่ยมันใหญ่กว่าเก่าไหมเห็นไหม
เก็บไว้ เนี่ยมันโตกว่าเก่านะครับเนี่ยโอ้โหสูงแล้ว
ใหญ่ไหมมันกว้างขึ้นเห็นไหม
ครั้งที่แล้วรู้สึกจะ
มันจะโจกว่านี้นะ
ผมบอกแค่ 2 เมตรน่ะ ตอนนี้ มันจะ อะไรเนี่ยมันจะ2.50 เมตรแล้วเนี่ยโอ้โหท่วมหัวผมไปต้องผมความสูง182เนาะ ตอนนี้มันเลยหัวผมไปเป็นเมตรแล้วเนี่ย จะว่าไปเรื่องจริงครับนี่ ใครที่ปลูกทุเรียนไม่เจริญงอกงามเนี่ยมา
ก็วันนั้นอาจารย์มายอดมันอยู่แค่ตรงนี้เนี่ย
นี่ มาถามที่ณได้เลย
นี่
ครับ
วันที่อาจารย์มายอดมันอยู่แค่ตรงนี้นี่ยอดไปนู่น
นี่วันนั้นผมมานี่ยอดอยู่ประมาณตรงนี้ใช่ไหม
นั่นแหละนะมันขึ้นไปเห็นไหม
นี่ ตรงนี้ที่ผมเอามือชี้นี่
ประมาณเท่าไหร่เมตรหนึ่ง
แต่ตัวนี้ก็ขึ้นไปอีกเกือบเมตรแล้วเนี่ยเกือบเมตรละค่อนเมตร80
80 เซน
เซนได้นะครับ โอ้นี่ทุเรียนครับ
ปู่จัดการนี่
ทุเรียนของที่นะเนาะแล้วไอ้ต้นนั้นเป็นไงบ้างอะ
ตัวนั้นหลับ
หลับไปแล้วไง <laughs> ไปฟื้นแล้วเนอะ
แย่แล้วไอ้นั่นมันหลงอ่ะ
เอาละโอเคครับผม